ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอาพบพอกับพ่อแต้มอีกมื้อนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเนาะ พ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดเลขล่าง 2 ตัวมาตัวสูตรนี้เนาะเขา ก็พลาดอยู่งวดหนึงนะครับ FC นี่ ครับก็เดินเข้ามานี่1 2 3 4 5 6งวดแล้วครับ แต่ ที่มันหลุดแล้วเขาเดินต่อมานี่ FC ก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะ7กับ8พ่อแต้มเอาให้เบิ่งอยู่เนาะเลขล่างเนาะ FC คอมเมนต์มาจากใด กับพ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ มัน10 4 15 16งวดแล้วครับ FC นี่เลขสูตรนี้ มาพลาดงวดเดียว ครับมันก็เดินต่อมานะครับเอาพ่อแต้มสิพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดเบิ่งจักเอาตอนนี้เนาะ FC เนาะสูตรหนึ่งนี่ ครับบ่หลายดอก ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะบวกบ่หลายปานใด ครับ FC เนาะ 7 3 7 8 6 ครับ FC ใส่เลขหน้าครับ หน้าครั้งที่หนึ่ง ครับ FC เรียกหน้าครั้งที่หนึ่งเรียกไทยครั้งที่หนึ่งนะครับ FC เนาะ เรียกหน้าครั้งที่หนึ่ง ครับ859นี่ครับ FC ท้ายครั้งที่หนึ่ง413นี่ครับเป็น FC 413 578เห็นไหมครับ ก็989นะครับ FC เนาะ ครับ ก็มา3 3 4 9 738นะครับเนาะ ล่านี่ล่าสุดนะครับ FC นี่859นี่นะครับ เลขล่างนะครับ FC ล่าง ครับเลขล่าง2ตัวมาตัว วิธีการครับบัน FC หลักหมื่น หลักพัน เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย ท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วย สองเทือ บวก3คงที่ครับ FC ครับเตรียมเฮ็ดไว้เบิดก่อนนะครับเนาะ FC ถ้าว่าบวก3คงที่อย่าลืมนะครับเด้อตัวนี้อย่าบวก ครับ แต่พอเตรียมบริเขียนมาพี่เด้อ FC ผู้ เขามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเนาะอยากได้สูตรก็อย่าลืม บวก3คงที่อยู่นี่เอาบวกนัวเบิดคู่โตดิครับบนบวกแต่แถวเดียวดิ <laughs> มี FC คอมเมนต์มาอยู่ <laughs> เนาะพอแถมก็เลยอยากย้ำอีกเนาะครับ FC เนาะ <laughs> เอา3 3เป็น9เนาะครับเนาะ9บวก7เป็น16 6บวก3เป็น9 9 18 9บวก8เป็น17 7มาบวก3คงที่7บวก3เป็น10เป็นบ่ครับ FC 10เฮาก็ใส่0ครับ 0นับแต้มเพิ่มไป1แค่นี้ครับตัวนี้ ครับ0กับ1นะครับเนาะ FC เบิ่งกันนะครับเด้อเฮ็ดเป็นพร้อมกันโลกก็ได้ผู้เขามาใหม่อยากได้สูตรเนาะครับ FC เนาะ อันนี้37 37 21 21พอแต้มนับตัว1นะครับเนาะ1บวก0ก็ได้1 1มาบวก7เป็น8มาครับ อันนี้6 8บวก6เป็น14 4มาบวก3เป็น7นั่นมาครับ FC เฮาก็ใส่7ครับ7นับเพิ่มแต้มไปก็เป็น8ครับ FC นี่ครับ เอาล่าสุดงวดที่ถึงนะครับ FC เนาะ39 27เนาะครับเนาะ7พอแต้มมีนับเอาตัว7นะครับเด้อ7บวก5เป็น12 2บวก8เป็น10 10บวก6เป็น16 6มาบวก3คงที่ครับ FC 6บวก3เป็น9มันมาครับ ครับ9นับไปอีกแต้มหนึ่ง9 10 10เฮาว่าแต0นะครับ FC เนาะ นี่ครับ ที่ไปที่มานี่ครับ FC ครับ แต่ว่าตัวนี้มัน1ก็ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะ FC เนาะแต่ว่าล่างมันมานำกัน ล่าสุดที่ FC เห็นมานี่ครับ เข้า8นะครับ แต่ว่างวดนี้เลข9กับ0ครับ FC เลขล่าง2ตัวมาตัวหรือมาทั้ง2ตัว แต่ว่ากับมานำกันยากอยู่ดีครับ FC เนาะ นี่ หลายงวดเด้ มาครับบ่ค่อยมานำกันแต่ว่ามันมีงวดนี้ล่ะ ครับให้สังเกตเบิ่งครับเลขหลายสูตรก็คือพ่อแต้มเคยเว้านั่นล่ะ มันก็ สิมานำกันยากแด่อยู่ ครับ เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC เด้อ ครับนี่ เลขล่าง นะครับเนาะ2ตัวมาตัวหรือมาทั้ง2ตัว ครับ ก็เป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะผู้มักผู้สอบผู้มักคิดมักคำนวณ คือกันกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับมีหยังก็คอมเมนต์มาครับ FC แต้มบ่ได้แห้งดอกอันใดพ่อ แบ่งปันกัน เอาไปเฮ็ดไปคำนวณนำกันเนาะครับเนาะ 9 เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC ผู้ที่คอมเมนต์มาอยากได้สูตรเนาะครับเนาะยังอีกหลายสูตรอยู่ของพ่อแต้มที่มันเข้านะครับเนาะ ที่จริงมันก็เข้าเบิดหลายสูตรเบิดหลายอยู่ FC แต่ว่ามัน บนไปล่างล่างไปบนเนาะครับ FC เนาะ เดี๋ยวงวดนี้พ่อแต้มสิกันเอาคักๆเลย แต่ว่าอันเลขล่างเฮาสูตรนี่ FC พ่อแต้มจะให้เบิ่งจะ หลายอยู่พ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณ อันนี้ก็เลขล่างครับ FC นี่เลขล่าง พ่อแต้มเคยเอาให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะนี่ ครับนี่มันมาผ่านงวด124มันมาเดินต่อ มาออก03แล้วมาออก10นี่มาออก58เมื่อวานเนาะครับเนาะนี่3กับ5พ่อแต้มแล้วให้เบิ่งอยู่เลขสูตรนี่แต่ว่าพ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณเนาะมันเบิดหน้าแล้วสิได้ง่ายไหม แต่ว่า สูตรหลัก10นี่พ่อแต้มให้ไปแล้วเนาะครับเนาะหลัก10บนนี่ โอ้หลัก10ล่างนี่อ๋อบ่ผิดบ่ถูกพ่อแต้มก็ได้10ล่างเนาะ ก็ถือว่า ผ่านเนาะครับ FC เนาะ เนี่ย มันผิดแต่วันมานำกัน FC นี่ แต่ว่าหลัก10ก็ถือว่าโอเคเนาะครับ ครับมันพอขาดงวดเดียวพอเตรียมเราให้เอาให้สูตรไปแล้วครับสูตรนี้ เห็นว่า07มาออก07มาผ่านงวดเดียวมันไปออก67ไปหลัก10บน เนี่ยมันก็กลับมาเขาน้ำกันอีกงวดนี้ก็เขาน้ำกันอีกครับ FC นี่ มันหล่นหน้ากระดาษแล้วพอเตรียมอยู่บ่ในคำนวณพอเตรียมง่ายไปไว้หน้าใหม่อยู่ อันนี้ก็ เลขล่างคือกันนี่ครับ เลขล่าง ล่าง ครับได้8กับ4ว่านี่พอเตรียมได้เอาให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะแต่ว่าพอเตรียมก็ยังบ่ได้คำนวณตัวนี่เพราะมันล้นหน้ากระดาษแล้ว ง่ายๆนี่ละปัญหามัน8กับ4โอ้8ทั้งบนทั้งล่างพอเตรียมเว้าอยู่บ่เซานี่ ผลสุดท้ายมาล่างซ้ำ8สูตรนี้กับ FC ก็คือสิได้ คำนวณแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ย1กับ2 1กับ2หั่นแต่งวดนี้บ่ซ้นกัน ครับ FC เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเทื่อผิดพลาด อันนี้เลขล่าง5กับ8ก็มานำกัน นี่เราพอเตรียมเว้าอยู่เมื่อวานนี่เนาะครับ FC เนาะงวดเฮาสิเอามันสิมานำกันบ่นี่81นี่ <laughs> <laughs> เฮ้ยก็เป็นจะสั่งปวดเว้ย จะได้เอามานำกัน เดี๋ยวจังได้พ่อแต้มคือสิเอาพามาเอางวดนี้เอาเลขล่างอย่างเดียวแล้วเฮา อันนี้ก็8กับ0ก็ได้เบิ่งอยู่นะครับเนาะนี่มันงวดนี้มันได้3กับ5พ่อแต้มคำนวณมาแล้วนี่ นี่ครับสูตรนี้กับ นารุ่นครับเลขล่างงวดนี้พ่อแต้มจะเอาแตเลขล่างละงวดนี้ เพราะว่า อันนี้ก็ได้สูตรไปแล้วนี่ก็เดินต่อมา ที่5 6 7นี่มาส้นกับสูตร อันนี้ก็ ล่างงวดนี้กันได้จังซี่นี่สูตรนี้6กับ8พ่อแต้มเอาให้เบิ่งนี่เนาะ อันนี้40งวดยังไม่หลุดนี่ครับ FC นี่ เนี่ยงวดนี้บ่ส้นกัน FC กับสูตรนี้บ่ส้นกัน เห็นบ่ครับ งวดเมื่อกี้5 6 7ส้นกันเบิดเลยนี่ งวดนี้บ่ส้นนี่ครับมีรุ่นและงวดนี้เฮา ตัวใดส้นตัวใดเดียว จัก 2-3 มื้อกะว่าลอตเตอรี่มาพ่อแต้มสิเอามา จับคู่ให้ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้เบิ่งไว้เลยนี่ ครับ FC เลขสูตรเก่งๆเลขล่างพ่อแต้มนี่เห็นบ่7กับ8นี่เห็นบ่ครับ FC ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มสิเข้าใจมาส้น8เนาะ FC เนาะอันนี้8กับ9ส้น8เป็นตัวเด่น แต่ว่าพ่อแต้มไปเอาไฟบน7เอาไว้ล่าง งวดนี้เป็นนักกันเป็นเลยนี่ FC พ่อแต้มเอาให้เบิ่งไว้เลยเลขล่างงวดสิมานี่0กับ1นี่ครับ FC 0กับ1อันนี้ก็0กับ1อีก เอาสองสูตรนี่ซ้อนกันทั้ง0ทั้ง1นี่ เดี๋ยวใกล้ๆมือเลขลอตเตอรี่มาเดี๋ยวพ่อแต้มจะมาจับคู่ให้ได้นี่ ครับ นี่อันนี้ก็บ่ซ้น เดี๋ยว ใส่นี่ครับ FC งวดเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ครับ อันนี้7กับ8นี่5 6 7เห็นบ่ครับ FC มาเอาตัวส้นซะ7นี่ งวดนี้เบิ่งเอาครับ FC นี่1012นี่ อันนี้ก็เก่งนะครับเนาะ FC ได้สูตรไปแล้วนี่ นี่เห็นบ่ครับส้นกัน1 0กับ1 0กับ1อยู่นี่ ครับ นี่สูตร40งวดยังไม่หลุดนี่ได้5 6 7อีกครับตัวเก่านี่ ครับ FC ก็ได้สูตรไปแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ เดิน5วันนี้6 7 9ครับเอา FC มีแค่นี้เนาะครับเนาะอยากได้อันนี้ก็คอมเมนต์มาเนาะครับ FC เนาะเลข2ตัวเลข เขาหลายอยู่เลขพ่อแต้มเขาหลายอยู่ดอกเลขล่าง เพียงแต่ว่าปัญหามันคือมัน อันนี้ก็เขาเนาะครับเนาะนี่ ได้ตัวเก่าอีกนี่7 8 9งวดมึงนี่ก็เข้า8ครับเลขล่าง งวดนี้ก็ได้ตัวเก่า7 8 9อีกนี่ นี่ครับ FC มี FC คอมเมนต์มาอยู่ว่า1 2 3นี่มา พันนี่ <laughs> ว่าที่จริงแล้ว FC พอเตรียมที่จับคู่ให้อยู่นี่เนาะเลขสูตรนี้เนาะ มันมาเข้า เตรียมมาไว้ใส่ละ เนี่ย เลขสูตรนี้เห็นบ่ครับ7 8 9เนี่ยพอเตรียมเอามาใส่นี่เห็นบ่ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ครับ ตัวนี้ มันมาล่างแต่ว่าตัวนี้มันไปบนครับแต่ว่าพอเตรียมได้จับคู่อยู่นี่ งวดนี้ก็ได้ตัวเก่าครับนี่7 8 9ตัวเก่า เนี่ยเนาะพอเตรียมได้จับคู่ให้อยู่เลขสูตรนี่FC ก็ไปได้เบิ่งได้ติดตามพอเตรียมมาตลอดที่เข้าใจอยู่ เห็นบ่ครับมันไม่มี91มันมาบนเป็นตัวกลับเป็นบ่ เนี่ย แต่มันเลขหลายตัวพอเตรียมออกมาพอเตรียมจะตัดไปอยู่3ตัวเนาะ แล้วลาวใส่8 2 8 7 3 7 1พี่ละเนาะ ไปน้ำเลขดังเลขเฮอเขาเบิด เอาคลิปนี้พอแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อ FC เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาพอแต้มก็สิเอาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะนั่งอีกหลายอยู่ดอกเลขที่เขาเลขล่าง ที่พอแต้มบ่ได้เอามาให้เบิ่งกันหลายเขาอยู่ FC ก็ได้สูตรได้หยังแล้วก็จับคู่เอาเนาะครับเนาะจับคู่เอาพอแต้มจับคู่บ่เก่งบ่เข้า เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อขอให้ FC ทุกคนเนาะครับเข้ามาเบิ่งมาติดตามพอแต้มจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มี ขอให้มีแต่สุขแต่ลาภเนาะครับเนาะทำมาค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อ FC สำหรับพ่อแต้มมื้อนี้ก็มีแค่นี้ ครับขอกราบสวัสดีครับ